มาก่อนได้ก่อนส่งแค่ 4,000 นิดๆเองนะคะคันนี้ นี่ คันนี้จะเป็น Nissan Almera นะคะ เป็นเครื่อง 1.2 ค่ะ เป็นตัว ES นะคะ คันนี้ เป็นสีบรอนซ์ค่ะ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สวยมาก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 ที่สุดเลยค่ะ ตัวถังสีสวยนะคะ นี่สีเดิมไม่เคยเคลียร์ค่ะ มีทั้งสเกิร์ตรอบคัน กันสาดติดมา แล้วก็มีโลโก้ Almera สปอยเลอร์หลัง นี่สวยมากคันนี้ คันนี้เราซื้อจากเจ้าของเลยนะคะ รถเดิมอุตรดิตถ์เลยค่ะ สวยมากๆ นี่ หาไม่ได้อีกแล้วนะ ส่งแค่ 4,000 นิดๆ มีที่ไหนค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยราคาเบาๆด้วย มาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในสวยมากเลยนะคะ นี่ ข้างในภายในจะเป็นสีดำนะคะ นี่แอร์ดิจิตอลค่ะ เกียร์ออโต้ ภายในสะอาดมากเลยค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ คอนโซลหูยเนียนกริบเลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วน กระจกไฟฟ้านะคะ แอร์แบ็กนะคะ ภายในสะอาดมากค่ะ หลังคาขาวมาก สวยค่ะคันนี้ คันนี้จะอยู่ที่ราคา 219,000 นะคะ ส่งแค่ 4,000 นิดๆเองค่ะ คันนี้ราคามอไซค์เลยค่ะ คุ้มแดดคุ้มฝน ไม่อันตรายด้วยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ อย่างที่บอกแม่ค้าพ่อค้า ชาวนาชาวไร่ข้าราชการออกได้หมดเลยค่ะ วิ่งกงวิ่งแก๊ปได้หมดเลย คันนี้จะส่งแค่เบาๆนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าถามมากันเยอะมากเลยนะคะ ใครไวใครได้เลยนะ ส่งเบาๆค่ะ ก็ทักมาสอบถามอูได้เลยนะคะ ที่เพจธวัชชัยยนตการค่ะ บ๊ายบาย